สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้พามาเบิ่งบักฮุ่งนะครับ เป็นบักฮุ่งต้นเตี้ยนะครับ แล้วก็หายากนะครับ ในท้องตลาดนี่สิบ่ค่อยมีนะครับ ซึ่งผมได้พันธุ์มาจากหน่วยนะครับ เป็นหน่วยที่เคยปลูกไว้อยู่บ้านนะครับ เคยปลูกไว้อยู่บ้านแล้วมันต้นเตี้ย แล้วก็มีกิ่งแขนงออกมาก็เลยเก็บเม็ดพันธุ์นะครับ มาเพาะต่อนะครับ ซึ่งลักษณะของเขานะครับ เป็นบักฮุ่งต้นเตี้ยที่บ่สูง เพียงแอวนะครับ ประมาณเพียงแอวเฮานี่แหละ บ่ถึงนี่แหละ แต่ว่าหน่วยนี่เขาสิดกนะครับ แล้วลูกเขาสิยาว จุตกขี้ดินเลยนะครับ จากนี่ แล้วก็หน่วยดกนะครับ ผมก็เลยเล็งเห็นว่าสามารถเอาไปขยายพันธุ์ต่อได้ ก็เลยเอามาลองเบิ่งนะครับ นี่ครับ เขาสิมีกิ่งนะครับ มีกิ่งออกตามคอนะครับ กิ่งออกตาม เป็นแขนงนะครับ เป็นแขนงนะครับ เราสามารถตอนเอาไปปลูกได้นะครับ ตอนกิ่งเอาไปปลูกได้นะครับ นี่ครับ เป็นแขนงออกมานะครับ ลักษณะลำต้นเตี้ยนะครับ ต้นเตี้ย ต้นสิบ่ค่อยนี่ปานใดนะครับ ซึ่งผมเอามาเลี้ยงใส่กระถางไว้นะครับ ผมว่าลองดูแลดีๆเบิ่งนะครับ ว่าเขาสิเจริญเติบโตได้ดีส่ำใดนะครับ ซึ่งแถวบ้าน อยู่แถวนี้นะครับ แถวหม่องสวน ในสวนผมเนี่ย มันสิเป็นอันดินทรายอมน้ำนะครับ เมื่อฤดูฝนนี่ สิบักฮุ่งนี่สิตายเลยครับ ฝนตกมาใส่นำๆนี่บักฮุ่งสิตายนะครับ ก็เลยต้องเอามาเลี้ยงใส่กระถางไว้เพื่อช่วงหน้าฝนเขาอาจสิยั่งนะครับ พี่น้อง ปรุงดินดีๆก็เลยเอามาปลูกใส่เบิ่งนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ เป็นบักฮุ่งนี่นะครับ ซึ่งผู้ใดมีพันธุ์แบบนี้บ่แถวๆบ้านนะครับ ถ้าบ่มีนะครับ เดี๋ยวผมสิปลูกให้มันใหญ่แล้วก็สามารถเก็บเม็ดพันธุ์นี่เอาไปแบ่งปันพี่น้องได้นะครับ ลองเอาไปปลูกเบิ่งนะครับ เอาไปเป็นบักฮุ่งส้มตำนี่ตำแซ่บครับ แต่ว่าสู้บักฮุ่งอันนี้บ่ได้นะครับ ที่ตำแซ่บๆก็คือบักฮุ่งก้านม่วงนะครับ ซึ่งก็หายากในท้องตลาดคือกันนะครับ สิบ่ค่อยมีนะครับ ผมก็เห็นเป็นบางบ้านก็เคยปลูกอยู่ แต่ว่าส่วนมากเพิ่นสิเก็บเม็ดพันธุ์ไว้บ่นะครับ นี่ครับ เป็นบักฮุ่งก้านม่วงนะครับ นี่ก็ปลูกไว้ ปลูกใส่ ล้อยางนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็เริ่ม ติดดอกแล้วครับติดดอก เดี๋ยวก็ออกหน่วย นะครับ อันนี้เป็นลูกดกนะครับลูกดกเดี๋ยวสิขึ้นภาพให้เบิ่งนะครับ ที่ผมเก็บเม็ดพันธุ์มาจากต้นนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ พามาเบิ่งบักฮุ้งนะครับมื้อนี้นะครับคลิปนี้นะครับ ก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้องครับ ก็ได้ขยายพันธุ์ไว้บ่กี่ต้นนะครับ อันนี้ก็เป็นบักฮุ้งการม่วงโอ้บักฮุ้งอัน บักฮุ้งเตี้ยนะครับบักฮุ้งเตี้ยก็สิมีอยู่นะครับ สิบ่หลายนะครับ อันส่วนนี้ก็เป็นบักฮุ้งการม่วงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ